สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Sausage Man ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม Sausage Man แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ ครับ
ตกเรือ
โชคดีทุกคนเก็บของคนเดียวสบายใจแล้วกู
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยเชี่ยมีคน
โชคดีนะพี่ดิว
ไปดิ
เฮ้ยไปด้วย
ล้มไปดิล้มไปดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเก่งนะเก่งนะเนี่ยคนไม่มีปืนนะเก่งนะพี่เอก ตายไปยังมันอ่ะมันหนีไปแล้วเหรอ
อ๋อมันล้มไปแล้วอ่ะ มันล้มไปแล้วมันล่วงมันลงไปแล้วอ่ะ
โอ้โห สู้ใช้ไม่ได้ว่ะโดนพี่เอกยิงเนี่ยลบเกมแล้วมั้งวะเนี่ย
อ่ะกูโอ้ยกูหล่นแล้วโอ้ย
อ้าว โอเค
น้องอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกูคนเดียว
ลงสาหร่ายครับ
อยู่สาหร่าย
สาลาย
โอเคทุกคนจะตามไปนะไม่ว่าง
สาลายพี่ลงเลย
กำลังช้อปปิ้งอยู่อย่างเมามัน
เอ้ย กำลัง
โอ้โหของเต็มเลยว่ะ
กำลังจะไปช้อปปิ้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาของไปฝากพี่มีกิฟต์ทองเหลืออันนึงว่ะพอดีพอดีพี่รวยอะตอนเนี้ย โอ้โหพี่รวยมากตอนเนี้ย ผมไม่มีใคร ไอ้ต่อยสี่ตัวโอ้โหเก็บคนเดียวเลยอะเรียบเลยอะ เอ้ยสามตัวสามตัว
สี่ตัวก็เกินไป
เฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดพี่เอาหมวกสามไปให้พี่เอาไปแล้วนะ พี่เจออยู่สามอันอะ
ผมผมมีแล้ว มีแฮะ
เออ
น้องเขาบอกอยู่ ผมมีแล้วพี่อย่าเสือก
ยังไม่มีเลยหมวกเนี่ยตอนเนี้ย
เรือ
หมวกสักอันยังไม่
ใครเอากิฟทองครับ ใครเอาครับ
ผมผมมีแล้ว
โอ้
มีทุกอย่างเลยเหรอวะโอ้โห
น้องพี่ก็ยิงมั่งดิ
หนูเอาก็ได้หนูเอาหนูเอาหนูเอา
สุดยอด มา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 เอามาเอา
เฮ้ยทิวพี่มีคูณหกว่ะ
อันนี้ผมเอาพี่ ผมเอาไปไม่ได้ใช้อีกเมื่อกี้
มีใครเอาไหมคูณหก
ผมเอาผมเอา
มีใครเอา
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เฮ้ยคูณหกเหลืออันนึงเนาะใครเอาไหม
ผมเอาผมเอา
ได้ครับน้องมันกำลังซัดกันอยู่
จ้าจ้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดีกว่า
ตรงตรง flare gun อะ เฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ยมันชุบเพื่อนอะ อ่ะเรียบร้อยใครยิงให้ผมขอบคุณครับนี่โยนให้แล้วนะครับคุณหกอยู่บนหลังคา เฮ้ยน้องอยู่ไหนอะอ๋อน้องน้องตรงนี้ตรงนี้นี่
ผม
ที่จริงเราไม่ต้องไปคันวิ่งหามันก็ได้นะ แต่ว่าเราก็จะไป
มีคูณแปดอะเอาปะ
ไม่เอาครับเอาเลย พี่ไม่ได้เล่นสไน
อยู่บนยูโอนะ
ใช่เหรอ
มีเหรอ มีเหรอ
ใช่ใช่
ว้า
เดินอยู่อะ
เป็นหน้าพี่ก็มีชิบหายแล้วกู
ตรงนู้นนี่
น็อก
หลังต้นไม้ยืนโง่ๆเลย
<coughs> หน้าพี่น็อกหนึ่ง เฮ้ยไม่น็อก
เฮ้ยบงบี้ ขึ้นมาอยู่หลังคาดีกว่า มันต้องวิ่งมาแน่
ปอดเยอะจัง
หน้าพี่มีอ่ะ
วิ่งเข้าวงมาแล้วตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่ากี่ตัว
น็อกกี่ตัว
บินเข้าวงอะ
โอ้โหไม่ตายวะ
บนเขามันยิงกันอยู่หรือเปล่า เขา
มาดิสู้นะเว้ย น็อกไปสามแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้เข้าหัว
โอ้ โอ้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  ดูหน้าผมเลย
เก็บเหรียญเลยเก็บเหรียญเลย อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ที่มีชุบด้วย เก็บเหรียญได้เก็บเลย
เฮ้ยสู้นะเว้ย on fire แล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรวะกูโดนบอทไอ้ อืม ไอ้เจ็ดเค
ไหนแป๊บนึงพี่ไปเก็บเหรียญน้องก่อน
เก็บเหรียญเก็บ เก็บเหรียญน้องได้ปะเก็บมาอย่าพี่ชุบเลย
อีกตัวหนึ่งนะพี่ฮิว
ตรงไหนนะน้องตรงไหนครับ
ตรงนั้นมีคนนะ
ข้างบนน่ะเหรอ
ตรงที่มันสโมก ใช่ใช่
เก็บเหรียญเดี๋ยวพี่ชุบเลย
mark ได้ป่ะ mark ได้ป่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปกำลังไปกำลัง
เก็บเหรียญยังครับ เก็บเหรียญยัง
ตรงที่มัน smoke พี่ไม่เห็น smoke เลยอะ
หงหายไปแล้วพี่ที
เก็บเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บคูณหกเก็บคูณหกไปให้
เก็บเหรียญมาก่อนเก็บเหรียญมาก่อนเก็บยัง
ได้ครับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วครับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยเจอละ เอ้า ใครยิงมันวะ
ไม่รู้เข้าวงก่อนดีกว่ามั้ง วงแม่งบีบบีบ
โดนตรงไหนยิงไม่รู้อะ
วงโคตรไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
นั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ย
ไม่เห็นตัว
ไอ้ตัวนั้นแหละพี่ที่ยิงผมอ่ะ
พี่ไม่เห็นตัว
อยู่ข้างหลัง หนูยังไม่เห็นตัวมันเลย
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันยิงมาจากตรงไหนวะ
วงแม่งไกลมากอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันก็โดนวงบีบตาย
มันอยู่นอกวงเหรอ
กูวิ่งเข้าในวงอยู่เนี่ย
แม่มันอยู่นอกวงอยู่ข้างหลังเราอะ
เออ
โอ้โหชิบหาย
มันอยู่นอกวงเราวิ่งเข้าวงอะ เราเข้าวงก่อนเราก็ได้เปรียบมัน
สงสัยแค้นมั้งยิงเพื่อนมันแตกหมด เฮ้ยมันอยู่ไหนวะสัสมันยิงกูมาจากไหนวะเนี่ย ต้องข้ามน้ำข้ามภูเขาด้วย
หนีวงก่อนตอนนี้
<coughs> คมด้วยนะคนเมื่อกี้ปึ๊ดเดียวหายเลยอะ
จริงก็แตกอะ
เฮ้ยข้างหน้ามีมีลูกกลมๆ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 สเปรย์เลยสเปรย์เลยสเปรย์เลยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า พี่ลูกบอล
ตรงไหนวะโอ้ยมันยิงพี่
น็อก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 
สวยขอบคุณมาก
ทาโกยากิทาโกยากิบอย
ทำให้หนูทำให้
คนนี้หรือเปล่า
ส่งปืนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยซ้ายมา
เขากำลังซัดกันอยู่
เสียงยิงจากซ้ายมา
ซ้ายตรงไหนวะเนี่ยบนเรือหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มีเสียงปืน
เฮ้ยอะไร airdrop จะตกมา เอ ดับเบิลยู หรือเปล่า บนเรือบนเรือ น่าจะใช่นะ ไม่บนเรือก็ล่างเรือ
อืม
ข้างหลังมันมายังเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้ามีอีกตรง airdrop
ก็มีนะเว้ยทิว เสียงปืนทางขวาโอ้โห บนเรือแน่เลยเฮีย
พี่มันหุ่นยนต์
สเปรย์ได้จะแตกแล้ว
เปสเปสเปหน่อยสเปหน่อย
จะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ตะมันมันตายยัง
โดนระเบิดไปแล้ว ไม่ตายมันโดดหลบไปไหนไม่รู้แหละ
ยังไม่ตาย
อ๋อมันบิน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแฮเดส
จะไปช็อตเหรอ
มันบินมันบิน
กดชุดด้วย
ปลาใส่ฟ้าปลาใส่ฟ้า
อุ้ยจะตายหมดแล้วลากไปสามน้องไปสอง
บนเขานี้ด้วยนะระวัง
หมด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 โอ้โหสเปรย์
เฮ้ยมีคนยิงอยู่มีคนยิงอยู่ทิว
ไม่ได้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 ต
ยิงพี่
เขาไงบน้
องหนี
เออ
บนเขา
ต้องหนี
พี่วิ่งหลบพี่วิ่งหลบอยู่
นี้
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
ขอบคุณครับ
อืมพี่เก็บพวกอยู่
เออเออเออเอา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 
เฮ้ย ไอคนนี้จากไหนวะเนี่ยอีกแล้วเนี่ยคนนี้คนเดิมเลย
โอ้ เฮ้ยมันบินมันช้าแล้วเนี่ยโอ้มันช้ามันช้า
มาแล้วนะมา
มาดึงได้ดึงได้ดึงคนหนึ่ง
อื้อหือ
ดึงได้นะตรงเนี้ย
สู้เลยสู้เลยบอกเลยมันบินอยู่บนหัว
มันบินพี่มันกดสีแดงอ่ะ
อ๋อ มีใครเดินมาได้ปะอยู่ข้างหลังอะ
อยู่หลังคาอยู่บนหลังคาเบอร์สามบนหลังคา
ผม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 
พี่จะตายแล้ววะ
บนหลังคาเบอร์สามระวังนะครับ
โอ้ย
อยู่หลังคาบ้าน
พี่ลงมาอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องชุบพี่ไม่ต้องชุบพี่ไม่ต้องชุบพี่ ชุบได้เหรอ
โอเค
เหม็น
ไม่ต้องชุบเลยไม่ต้องชุบเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อ๋อ ผม เป็นผมแม่ง
หนูน่าจะโดนวงอ่ะ
เออปืนน้องก็ไม่ดี เฮ้ยไอตัวนี้มันมาแบบ ไอเชี่ย โดนอีกแล้วคือมันมันเดินมาแล้ว ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเลยตอนแรกอะ
ไม่เป็นไร
คนเดิมเลยที่ยิงอะ ดูมันเล่นหน่อยวะ แต่รู้แบบรู้มุมรู้ดีจัด
อืม แล้วอย่างคม
จะวงตายไปซะมึง ไม่น่ารอด เลเซอร์ ไม่รอดว่ะเฮ้ย อุ้ย แกดู เฮ้ย เด็ดเค ไม่แน่ใจว่าว่าใช่หรือเปล่านะผมดูไม่ออกอ่ะเขาสเปรย์กิฟทองเหรอ กิฟทองของแต่งทองหมดเลยเหรอมัน ไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่าโปรหรือเปล่าน่าจะเก่งอะมั้งผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เวลาใช้โปรมันจะเป็นยังไงแรงดีดมันมันจะไม่มีเลยเหรอมันจะนิ่งขนาดนั้นเลยวะของแต่งของแต่งเต็มอะ เมื่อกี้ใช้ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมใช้ เอ็ม โฟร์ ป่ะ เอ็ม โฟร์ อ่ะลองใช้ของแต่งทองให้หมดเลย ท้ายด้วยอ่ะแต่งให้เต็มไปเลย คูณหก เมื่อกี้เขายืนยิงเหรอเขาได้ยืนยิงปะหรือว่าเขานั่งยิง เนี่ยถ้าเกิดระยะเนี้ยผมยิงได้นะเนี่ยระยะถึงเนี่ยถึงเป้าเนี่ย
Marking target location.
เนี่ยถึงเป้าตรงเนี้ย
Spot an enemy.
ประมาณ
Marking target location.
ร้อยเมตร ร้อยเมตรผมยิงได้แต่ถ้าเกิดว่า เริ่มไกลขึ้นอ่ะ ยืนยิงมันมันนิ่งยากนะเอาจริงๆอ่ะ เนี่ยอันนี้ยืนยิงก็คือมันได้ประมาณแค่เนี้ยอันนี้คือผมยิงแบบว่าสุดฝีมือนะ แต่ถ้าเกิดนั่งยิงอ่ะนั่งยิงอ่ะยิงง่าย แต่เป้ามันก็ส่ายอยู่ดีอ่ะนะเห็นปะเป้ามันแบบ กระดกกระดกกระดกอ่ะ ดูจากการเล่นแล้วไม่น่าเก่งนะครับแต่ปืนแรง ไม่แน่ใจอะผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ก็ลืมกด report ไปด้วยถ้าเกิด report แล้วมันขึ้นไปใช้โปรจริงๆอะมันก็อาจจะแบบอาจจะใช่จริงๆนะแต่ว่าเชื่อไม่รู้อ่ะก็ไม่อยากพูดมั่วเพราะว่าเราเราไม่ได้แบบมีหลักฐานเนี่ยว่ามันหรือเปล่าเออแต่ว่าช่างมันเถอะแต่เมื่อกี้ก็เต็มที่แล้วผมว่าผมก็ยิงนิ่งพอสมควรนะแต่ผมคิดว่า เอ็ม โฟร์ ระยะแบบผมโดนยิงอ่ะตอนช็อตแรกนะผมยังไม่เห็นตัวเลยไม่รู้มันยิงมาจากไหนแล้วคือเขารู้จังหวะแบบมุมมุมหมดเลยว่าเราอยู่ตรงไหนเขาแบบเดินมายิงหลังอ่ะยิงหลังตอนที่ผมเพิ่งเคลียร์ตี้บนบ้านเสร็จใช่ไหมเออแล้วเหมือนแบบเขารู้หมดเลยว่าแบบ timing มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นวะก็นั่นแหละอาจจะเก่งอะมั้ง เออช่างมันเถอะถือว่าสนุกสนุกไปผมไม่ได้นี่อะไรก็ขอบคุณครับทุกคนที่มาดูวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมลงแล้ว